ห้อยบ่ได้เลย
เอาหลอดต้องห้อยนำบ่หลอดนั่น
ห้อยแล้วบ่ห้อยบ่ได้ตัวเสียหลอดเดียวก็บ่ได้บ่ถือกันเลย
เตี้ยมันบ่เรียงกันเตี้ย
บ่ ไปหา
ต้องห้อยไว้
เสียหลอดเดียวหาจน
เตี้ยคือสิจำได้คันมันหาย
มันก็สิไล่บ่ถือกันทันที
บ่เราสิรื้อออกบ่บัดนี้
บ่ได้รื้อออกเขาพอสอดเข้าไปปั๊บมันสิบ่เข้ากันเลย
บ่
มันย่างหาแล้ว
เราเลยสงสัยติบัดนี้
ก็สงสัยมันหาเลยแล้วต้องย่างหาซะก่อนว่าอยู่ไส หาบ่เห็นคือได้เป็นคือสินเป็นต้นนั้นคือเป็นสิน
โอ้
ต้องปั้นหาอีกต้องปั้นหลอดหา
เสียไปเลยติ บ่
หาจนว่าพอเข้ากันได้ก็ซั่นมันสิบ่เข้ากันเลยต้องห้อย
โอ้ถึงว่า เพราะฉะนั้นถึงห้อยไว้ว่าติห้อยไว้โอเคแต่ละลายต้องห้อยไว้
แม่นห้อยจั่งซี้ล่ะห้อยแล้วก็เข้ากันห้อยจ้ะ
โอเค
ถ้าบ่ห้อยบ่ได้ดอกแล้วแต่เนาะ
บ่ เตี้ยโอ้โอเคขอบคุณหลายๆจ้ะ
สูงบ่มือเจ้าลงรูปได้บ่จ้ะ
อันนี้เจ้าตำหู ลายหยังยายแดง
ได้อันนั้นก็ ขอวันวลี
โอ้ลายขอ
ขอวันวลี
ลายขอลายขอหยัง
ขอวันวลีขนาดว่า
น่าจะชื่อเต็มกว่านี้นะ
ฮะ
ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวร
นั่นล่ะขอวันวลีเพิ่นว่าที่แม่ขอเจ้าฟ้าวะ
ี โอ้บ่ บ่ ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เขาเจ้ายังฮิตอยู่ติลายนี่น่ะ
เพิ่นเฮ็ดแต่ฮิตพุ่นล่ะเจ้าของสร้างก็ได้ทำ
เตี้ย
ฮิตจนเซา
ฮิตจนเซาฮิตแล้ว
ของซ่า
เตี้ย
เพิ่นขายบ่ซ้ำ
เตี้ย เพิ่นขายก่อนเตี้ย ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี มาตำลูก
อันเขาเปมัดอยู่เด้
เตี้ย
เออไปกับเพิ่นว่าไทยนาดวงไทยข่อยไทยเพิ่นย่างหาไทยแล้วเนาะผู้ใดท่าใดเพิ่นก็ท่านั้นล่ะ
เออ เออเตี้ย
เปียกำลังมัดอยู่ก็ท่ามัดพร้อม
เตี้ย โอ้ ลูกสาวเราบ่เอาเด้บ่ถ่ายเอาเลย เฮ็ดเปน่ะ
บ่ ไทยเขามีหลายแถวเด้เขาไทยเขาขายแบบนี้กัน
เตี้ย
ฝั่งคนขายแต่ว่าขายได้ดีสิ่งเนี้ย
เตี้ย
ขายง่ายง่าย
ขายดีขายง่ายแล้วก็ขายพื้นจักบาท
ฮะ
พื้นจักบาท
ขายคู่ละ3,400ตรงละเท่าไหร่ล่ะตรงละ
คู่ละ3,000
3,400
โอ้3,400อันนี้มีเจ้าของไป
บ่
3,400แม่นบ่หาเทียมมีคนซื้อขายบ่นะ
ขาย
อันโต๊ะสองตรง3,400เนาะ
แม่น
สิได้บอกเพิ่นเขาจะหาเทียมมีคนถาม
สองตรง3,400
เรา
บ่ทันติ
เรามัดตามีหัวมีขายมัดบ่ขายบ่
ฮะ มัดปล่อยมีนะ
เออ
บ่ไม่ได้จ้างเพิ่นคือกัน
บ่ โอ้
มัดมีบ่เสียแม่ตาบ่ดี
อืม
มันใส่เองยอมเอง ขายไหม ก็เพิ่นขายคักขนาดเขาซ่าเอาเดี๋ยวไปทำเพิ่น
โอ้บ่
ค่าเพิ่นมาตอนเนี้ย ก็เลยซ่า
จ้าเลี้ยงหลานพร้อม
ซ่าเฮ็ดซ่าพอ
จ้าบ่เป็นหยังดอกจะได้ใจเย็นๆเฮ็ดงามๆเฮ็ด
ก็สิได้เนาะ เพิ่นขายแต่ว่าเขาฮิตแล้วว่า
เขาฮิตแล้ว ตอนนี้
ขายห่างล่ะ
มีลายใหม่บ่ลายใหม่
ขายไปทั้งคืนล่ะ
บ่ลายฮิตใหม่นั่นน่ะมีอีกบ่
บ่ มันหลายบ้านเดินบ้านเดินจักอย่าง บ้านเดินบ้านเดินจักอย่างของค้าหลาย
เสื้อไทยเห็นหน้าลูกพ่อ มันหันมืดอยู่บ่เห็นหน้าเจ้าดอก
เห็นบ่
มันมืด
บ่ต้องเห็นดอกเมื่อย ตายแล้วตายลงดีกว่า มันมืดแล้ว
อันนี้ลายหยัง
ไว้อย่างเจ้าเอิ้นบ่เป็นซ้ำ
ไม่
ก็ได้ออกความ
จ้างไผ คนบ้านเฮาบ่ สอเต้า สอเต้าแม่นไผ
แต่ว่ามีทุกอย่างคนมีชื่อเบิดล่ะ แต่ว่า
จำบ่ได้
มีแต่ว่ามีลายอันนี้เลยบอกว่ามีลาย
โอ้มีลาย มันบ่แม่นลายคุ้มขวางติเคย
มีลาย
ลายที่เราเคยใส่นี่บ่
มีลายนั่นล่ะ มีลายมันเป็นอย่างนี้ตะโต อันนี้ตะโตนี่เป็นอันนี้ตะโตขอนี่เป็นของมีลายล่าซะ
นี่ละ
สบู่มันมาผสมตัวนี้อีก เพิ่นแม่เพิ่นออกแบบใหม่เพิ่นเรื่อยๆเนาะ มันมีของมีลายล่าตรงเนี้ย
เอาถือดูถือ
เนี่ย
ถือยก
ได้แล้วสีแดง มันเพิ่นนอน
บ่เอาไปสิเห็นหูกว่า
มันเพิ่นส่งไลน์กันให้เบิ่งในโทรศัพท์ยังเพิ่นมัดนั่นน่ะ
เตี้ย เคยคันลงที่เห็นชัดตัว เห็นชัด แต่ว่าเราหั้นบ่รู้ชื่อมัน อันนี้คันบ่รู้บ่รู้ว่านี่ไปตำเคียสีใดบ่
แต่ตำเที่ยนี่แหละ
โอ้ใส่เคียนี่เด้อ
แม่น บ่ทันได้อบซื่อๆทันได้อบทันได้ย้อมสีทันได้เอาหลายสีทันได้เกี่ยวทันได้เอา อันนี้สีมัดขั้นแรกซื่อๆแม่ อันนี้ขั้นตอนแรก
ยังบ่ทันได้ใส่สีลายมัน
บ่ทันได้แก้ทันได้อบซ้ำ มาจองมัด สีแดงสีเขียวแล้วก็จั่งมาลงสี
โอ้ลืมถ่ายเจ้าของ
บ่ต้องหมุนก็จะหมุนให้ ตอนข่อยถ่ายคลิปไปขายแม่ข่อยไปถ่ายข่อยสิเจ้าหน้าหมูตะกินก็พอ
<laughs>
หน้าคนผู้ให้เด้อสะดอก
คนก็งามเบิดล่ะงามตามงามไผงามมัน โอเค